สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีมิถุนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องด้วยนะคะ วันนี้นะคะเป็นการทำนายดวงความรักของคนรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนเมษายนนะ เดือนนี้มาเร็วนะคะ ไม่เลทแล้วนะคะ ก็ รอรักเก่าเมย์ขออนุญาตอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังก่อนนะคะ ว่าหมายถึงคนที่เลิกแล้วนะคะ กับคนรักเก่าเลิกกันขาดแล้วนะ ถ้ายังแค่มีปัญหากันเนี่ยแนะนำให้ดูดวงทั่วไปนะ เลิกกันแล้วนะคะ แล้วก็ยังอยากรู้ข่าวคราวของคนรักเก่านะคะ ยังอยากกลับมาคุย ยังอยากกลับมาเคลียร์ใจนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะอยากกลับมารักกันนะ ถ้าคุณเลิกกับใครสักคนหนึ่งแล้วไม่อยากรู้จักไม่อยากที่จะ รู้ข่าวคราวอะไรเขาอีกแล้วก็ไม่ต้องดูนะคะ เพราะว่า ไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าเห็นหลายท่านเข้ามาเม้นก็คือแบบมาสาปส่งคนรักเก่าอันนี้ก็ มันเป็นสำหรับดวงคนที่เขายังอยากที่จะรู้ข่าวคราวนะคะ แจ้งนิดนึงแล้วกัน ถ้าคุณไม่สนใจคนรักเก่าเลยเนี่ย คุณดูดวงคนโสดสนิทดีกว่านะคะ หรือถ้าคุณมีแฟนใหม่แล้วคุณก็ดูดวงทั่วไปได้นะ เข้าใจตรงกันนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มคำทำนายโดยการเปิดพลังงานของคุณ พลังงานแฟนเก่าแล้วก็บทสรุปนะคะ เหมือนเดิมเลย กล่องแรกนี่เป็นตัวตนคุณนะคะ พลังงานของแฟนเก่านะคะ บทสรุปนะ ท้ายสำรับนะคะเป็น5เหรียญนะคะ ราชินีถือเหรียญกลับหัวมีไพ่4เหรียญกลับหัวแปลว่า มีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งนะคะที่ มีความรู้สึกดีขึ้นนะคะ มีความรู้สึกว่าสามารถที่จะปล่อยวางเรื่องเก่าๆในอดีตไปได้นะความโกรธความเจ็บแค้นนะคะความรู้สึกแย่ๆสามารถปลดปล่อยได้ลดทิฐิได้แต่ว่าเรื่องของความรู้สึกดีๆเรื่องของความรักเนี่ยก็ยังไม่ได้อยู่ในปัจจุบันก็คือว่า ยังเป็นสิ่งที่ต้องอยู่ในส่วนลึกของหัวใจนะคะว่ายังมีความรักต่อกันอยู่แต่ก็ไม่ได้แสดงออกนะแต่ก็คือไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นไม่ได้อยากที่จะทะเลาะอะไรกันแล้วนะคะมีไพ่5เหรียญก็คือหมายถึงมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่คิดว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรายังอดทนอยู่ในความสัมพันธ์เราไม่เลิกลานะแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะมันเป็นแค่ความคิดนะคะของอาจจะเป็นคุณหรือเขานะคะคือถ้าอดทนอาจจะยังไม่ต้องเลิกกันหรืออะไรแบบนี้นะแต่ว่ามันก็สายไปแล้วในตอนนี้นะคะประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นพลังงานท้ายสำรับนะคะ message นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานของคุณ 5ถ้วย คุณยังรู้สึกเสียใจอยู่นะสำหรับคุณแล้วเนี่ย มันไม่ใช่อารมณ์โกรธแต่มันเป็นอารมณ์เสียใจหรือว่าเสียดาย เสียดายเวลา เสียดายความรู้สึกดีๆนะคะ ที่มีค่าความรักของเราที่เราได้มอบให้ใครสักคนหนึ่งแล้วก็ เขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าตรงนั้นนะคะ ก็เลยทำให้ต้องเลิกลากันไปนะคะ มันจบกันไป สำหรับคุณแล้วเนี่ย มันยังไม่ได้ตายไปจากหัวใจของคุณในเรื่องราวเก่าๆตรงนั้น มันยังทำให้คุณเสียใจได้อยู่ถึงปัจจุบันนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันว่าในเดือนเมษายนอาจจะมีอะไรมาสะกิดใจคุณก็ได้ ถ้าคุณเลิกกับใครสักคนหนึ่งนานมากแล้ว แล้วอยู่ดีคุณกลับมารู้สึกเสียใจ นะคะ หรือว่าเสียดายอะไรบางอย่างอีกครั้งหนึ่งเป็นไปได้ว่าจะมีเรื่องราวเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณหวนนึกถึงเขานะคะ แล้วก็เลยทำให้ move on จากจุดนี้ไม่ได้ อาจจะเป็นแค่เสี้ยวความรู้สึกก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเราตลอด 24 ชั่วโมงแบบนั้น อาจจะเป็นสิ่งที่แบบทำให้เรานึกขึ้นมานะคะ มีไพ่ The Magician ที่กลับหัว ช่วงนี้ตัวคุณก็ไม่ได้ไปมีความรักครั้งใหม่ หรือว่าถึงจะมีการเปิดโอกาสก็ไม่ work นะ คุณรู้สึกว่าปาฏิหาริย์แห่งความรักเนี่ยมันยังไม่ได้มาถึงชีวิตคุณเลย คุณยังรอคอยเจอคนดีๆอยู่นะคะ แล้วก็คนที่ผ่านเข้ามาเนี่ยก็ยังไม่ใช่เนื้อคู่ยังไม่ใช่คนที่ใช่ยังไม่คลิกนะคะ ถ้าถามถึงความรู้สึกกับคนเก่าก็รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ ในมุมมองของคุณมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่จบไปแล้ว แล้วคุณก็ยังเสียใจนะ แต่ไม่ได้มีความรู้สึกโกรธแค้นเขานะคะ แค่เสียดายอ่ะ บางคนก็อาจจะเสียดายก็ได้ที่ไม่ได้พยายามที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ แต่ตอนนี้ถามว่ามีความหวังไหมกับความรักเก่าสำหรับมุมมองของคุณมีมองว่าคุณไม่ได้มีความหวัง ไม่ได้ตั้งความหวังนะว่าจะได้กลับไปรักกับคนคนนี้นะคะ ก็คือแค่ยังคิดถึงอยู่เท่านั้นเองเนาะ ทีนี้เรามาดูพลังงานเขาบ้างนะคะ มีไพ่ Tower ที่กลับหัวนะคะ ดูเหมือนเขายังมีความคิดอยู่ว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่าจะฟื้นขึ้นมาได้นะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายเขาที่คิดเนี่ยไพ่5เหรียญที่ขึ้นมาว่าถ้ายังทนอยู่ด้วยกันบางทีมันน่าจะประคับประคองความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหรือว่าเปราะบางไปได้นะคะ อันนี้เป็นความคิดของเขาอะนะ แล้วก็มีไพ่7คทาที่กลับหัวนะคะ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเขาแรงใส่คุณมากๆ หรือว่ามีอุปสรรคอะไรมากมายเหลือเกินทางฝ่ายเขาเนี่ย ในช่วงนี้สิ่งเหล่านั้นมันหายไปแล้วนะ อุปสรรคที่เข้ามาทำให้คุณต้องแยกกัน หรือว่าความรู้สึกต่อต้านทิฐิในใจเขาอะมันลดลงแล้วนะคะ เมื่อสงครามสงบอะค่ะ คนก็ใจเย็นอะเมย์ก็มองว่าเป็นไปได้เหมือนกันว่าก่อนหน้านี้อาจจะแรงใส่คุณมากจนทะเลาะกันต้องเลิกกัน แต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่าไม่ได้มีความรู้สึกโกรธรู้สึกทิฐิอะไรมากมายขนาดนั้นแล้ว เราคิดว่าถ้ายังทนอยู่ด้วยกันก็น่าที่จะไปต่อได้หรืออะไรแบบนี้เนาะเขาไม่มีความสุขนะคะ ตอนนี้3ถ้วยกลับหัว หลังจากเลิกกับคุณไม่ได้ทำให้เขาแบบตอบโจทย์ชีวิต ไม่ใช่แบบเลิกแล้วดี เลิกแล้ว move on ไม่เลยนะคะ เมื่อพยายามจะ move on ก็ไปไหนไม่ได้ มีความรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แบบ มีความสุขเหมือนเดิมเหมือนตอนที่มีแฟนอยู่นะคะ ก็ชีวิตเขาตอนนี้ก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะ ไม่ดีนะคะ พลังงานก็คล้ายๆกันนะ แต่ในส่วนของคุณเมย์มองว่าชีวิตทั่วไปเนี่ยไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าจะมีแค่เรื่องของความรักที่ยังไม่ได้มีการไปคบหาใครแล้วประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ได้มีความหวังกับคนเก่า แต่สำหรับชีวิตของแฟนเก่าคุณเมย์มองว่าน่าจะมีปัญหาด้วยนะคะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานบทสรุปนะคะ มีไพ่ The Sun นะคะ มีไพ่ The Hierophant มีไพ่สองดาบที่กลับหัว แล้วก็มีไพ่ Page of Swords มีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งนะ ที่แอบมีความหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ เขาโตขึ้นแล้วก็คิดว่าถ้ามีโอกาส second chance กับคุณมีโอกาสที่เขาจะสามารถทำได้ดีกว่าคราวที่แล้วนะ อย่างที่เมย์บอกว่ามันมีฝ่ายหนึ่งที่คิดว่าถ้ายังอยู่ด้วยกันอยู่น่าจะไปกันต่อได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ลึกๆในใจของคนคนหนึ่งค่ะว่าอยากมีโอกาสที่2จะทำให้มันดีกว่าเดิมนะ แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนะคะ มันเป็นแค่ความรู้สึกนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้ก็คือการเฝ้าดูคุณนะคะ การ spy นะมีคนคนหนึ่งแหละที่แอบ spy อีกคนหนึ่งอยู่ตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เปิดเผยไม่ได้ว่า ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ในโซเชียลหรืออะไร แต่ว่าจะมีการแอบเข้ามาส่องแอบเข้ามาดูหรือว่าบางคนถ้ารู้ว่าอยู่ที่ไหนก็คือแอบขับรถไปดูค่ะ แอบไปตามดูคุณตามบ้านคุณหรือว่าที่ทำงานนะ มีไพ่สองดาบที่กลับหัวนะคะ ยังมีความสับสนยังตัดสินใจไม่ได้ ถึงแม้จะคิดถึงนะคะ ยังโหยหาอยู่แต่ก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจที่จะกลับมาง้อนะคะ สิ่งเหล่านี้จะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้ แต่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตประมาณ3เดือน6เดือนอะไรแบบเนี้ยนะ คนคนนี้อาจจะ ตกตะกอนทางความคิดแล้วก็คิดได้ว่าอยู่ไม่ได้แล้วอยากจะกลับมาก็ได้ แต่เมย์ไม่รู้นะว่าตัวคุณมิถุนจะรู้สึกยังไงนะคะ เพราะว่าเท่าที่เมย์ดูหน้าไพ่คุณไม่ได้มีความหวังแล้วอะนะ แต่อย่างไรก็ตามแจ้งชาวสองนิดนึงหน้าไพ่สลับข้างได้นะคะ สลับเอาเองได้เลยนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันนะคะ เมย์หวังว่าหลายๆท่านจะชินกับไพ่ Oracle แล้วนะ ก็ Oracle เนี่ยก็เป็นไพ่สำหรับทำนายดวงได้ดีนะคะ คือสามารถตอบคำถามได้แบบลึกซึ้งนะคะ ตรงประเด็นชัดเจน เมย์มักจะใช้ไพ่ Oracle ในการดูดวงส่วนตัวให้กับทุกท่านนะคะ หลายๆท่านที่มีโอกาสได้ดูกันแล้วก็จะชินกับไพ่ Oracle แล้วเนาะ สำหรับ การทำนายดวงต่างประเทศบางช่องอ่ะเขาก็จะใช้ Oracle เยอะกว่า tarot นะคะ เท่าที่สังเกตดูเนาะ พลังงานดีมากเลยนะคะ มีแนวโน้มอยู่นะอนาคตนะคะ คุณสองคนยังมีโอกาสที่สองอยู่เนื่องจากว่ามีคนคนนึงแหละที่ยังตัดใจไม่ได้ไม่มองว่าเป็นแฟนเก่านะคะ เขามองว่าคุณเป็นรักแท้ของเขานะคะแล้วก็เขาโหยหาที่จะมีชีวิตอยู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากจะกลับมาใช้ชีวิตนะคะร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะนะอยากใช้เวลาอยู่กับคุณแล้วก็อยากที่จะทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่งแต่พลังงานเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนนะคะมันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะลองให้เวลาดูแล้วกันแต่ว่าถึงจุดนั้นเนี่ยเมย์ไม่ได้จะไปฟันธงว่าคุณจะต้องแบบไปยอมรับเขากลับมาเป็นแฟนหรืออะไรแต่แค่บอกเฉยว่าความรู้สึกอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าอยากที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่เท่านั้นเองนะคะคุณจะตัดสินใจยังไงก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะคุณเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเองนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะ Angel Answer นะคะ ถ้าใครมีคำถามเนี่ยก็ลองตั้งคำถามในใจได้นะคะเผื่อหน้าไพ่ Angel Answer จะตอบคำถามคุณได้นะคะ ช่วงนี้ก็หลายๆท่านก็เดินทางกลับบ้านกันนะคะยังไงขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะทั้งขาไปขากลับนะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของโควิดกันด้วยนะคะ เราไม่รู้สถานการณ์จริงๆอะนะคะว่าถ้าเราติดแล้วเราจะ มีอาการมากน้อยแค่ไหนก็อย่าติดดีกว่านะคะแล้วก็รวมถึงอย่าเอาไปติดคนที่เรารักด้วยนะคะ เพราะว่าบางท่านภูมิคุ้มกันเขาไม่เหมือนเราเขาอาจจะอ่อนแอก็ได้มันจะกลายเป็นเรื่องเศร้าไปเนาะค่ะ เอามาดูนะคะไพ่ที่ได้นะ เอาเมย์พูดถึงสุขภาพไพ่สุขภาพขึ้นมาเลย ไพ่สามารถคุยกับเราได้จริงๆนะ มี improving health นะคะตรงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะช่วงนี้นะจักรวาลขึ้นมาเตือนเลยนะคะรวมถึงความเครียดต่างๆด้วยใครมีปัญหาส่วนตัวการงานการเงินอะไรก็อย่าเครียดมากเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะในทางโหราศาสตร์แล้วเนี่ยหลังจากที่ดาวราหูเคลื่อนย้ายเนี่ย ดวงของคนในที่สองราศีจะดีขึ้นในเชิงเศรษฐกิจการงานอะไรแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวคุณก็จะได้รับผลดีนะใจเย็นๆนิดนึงส่วนเรื่องของใครที่เครียดเกี่ยวกับความรักครั้งเก่าก็อย่าไปเครียดมากค่ะโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจยังมีอยู่มีไพ่ reconsider ด้วยนะคะอย่างที่เมย์บอกว่าโอกาสที่2ยังมีอย่างน้อยเนี่ยจะมีคนที่กลับเข้ามาให้เราได้พิจารณาแหละนะคะก็เขายังมีจิตที่ผูกพันกับเราอยู่นะถ้าเรายังอะไรอาวรณ์อยู่มันก็มีโอกาสที่จะได้คุยกันนะคะในอนาคตเนาะ Look for a sign นะคะลองจูนตัวเองกับพลังจักรวาลดูนะคะฟังเสียงหัวใจตัวเองอะจักรวาลเขาจะสื่อสารกับคุณผ่านมาทางที่เขาเรียกว่าลางสังหรณ์นะคะคือมันไม่ได้มาเองมันมาจากพลังจักรวาลนี่แหละไอ้พวกลางสังหรณ์ต่างๆลองเชื่อตรงนั้นดูแล้วตัดสินใจอะไรไปตามนั้นนะคะก็คือคุณจะได้รับสารจากจักรวาลโดยตรงเลยนะมันจะได้ สมความประสงค์ของจักรวาลนะคะ ที่เขาอยากจะสื่อสารกับเรานะคะ ในสิ่งต่างๆเนาะประมาณนี้นะคะ รับพลังงานบวกไว้ได้เลย อะไรไม่ดีทิ้งไว้ในคลิปนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ แล้วก็ถ้าใครเข้ามาครั้งแรกก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะ ช่องเมย์นี่มีดวงให้ดูเยอะมากนะคะ มีดวงคอนเทนต์เนี่ยรายวันนะคะ 12 ราศีเลยคือลงให้ทุกวัน แล้วก็มีดวงคนที่มีประเด็นความรักอะนะคะ มีทั้งรายปักษ์รายเดือน มีดวงคนโสดสนิทแล้วก็ดวงคนรอรักเก่าแบบนี้ ก็คือในวันหนึ่งเนี่ยเราจะลงคลิปประมาณ 12-15 คลิปนะคะ ก็ถ้ากดติดตามมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะ รวมถึงถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่วงนี้คือเมย์อยากให้ช่วยแชร์คลิปหน่อยเพราะว่า ใน YouTube เนี่ยเขาไม่ค่อยจะดันขึ้นหน้าแรกแล้วไม่ค่อยดันขึ้นฟีดแล้วเนื่องจากว่าช่องเมย์เนี่ยเปิดมาเกือบ 2 ปีแล้วนะคะ ยังไงก็ช่วยแชร์ให้เมย์หน่อยละกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ